INN โฟกัสเศรษฐกิจวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมครับมาดูนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำกันหน่อยครับเพราะว่าล่าสุดครับรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะฮะก็มีการขับเคลื่อนประเด็นดังกล่าวนะครับให้มีการเกิดขึ้นจริง ซึ่งล่าสุดครับในบอร์ดค่าจ้างกลางนะครับก็มีมติครับกับการปรับขึ้นในอัตราสูงสุดคือวันละ 400 บาทครับก็มีผลวันที่ 1 มกราคม 2568 ครับซึ่งจะมีจังหวัดไหนบ้างได้ยังไงกันบ้างวันนี้มีคำตอบครับ ล่าสุดครับในการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 ครั้งที่ 11/2567 ครับซึ่งมีกรรมการผู้แทนภาครัฐกรรมการผู้แทนฝ่ายนายจ้างกรรมการผู้แทนฝ่ายลูกจ้างและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับของ ฝ่ายต่างๆนะครับเข้าร่วมประชุมโดยที่ประชุมครับได้มีการพิจารณาเห็นชอบครับปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มครับในอัตราวันละ7 ถึง 55 บาทครับหรือเฉลี่ยร้อยละ 2.9 ก็แบ่งเป็น 17 อัตราซึ่งพิจารณาจากค่าครองชีพและโครงสร้างทางเศรษฐกิจเป็นสำคัญครับโดยมีอัตราสูงสุดครับคือวันละ 400 บาทและอัตราต่ำสุดครับคือวันละ 337 บาทดังนี้ครับ 1 ครับกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำครับเป็นวันละ 400 บาทใน 4 จังหวัดและ 1 อำเภอก็ได้แก่จังหวัดภูเก็ตครับฉะเชิงเทราชลบุรีระยองและอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ 2 กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำครับเป็นวันละ 380 บาทครับในอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ครับและอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา 3 ครับกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละ 372 บาทครับในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับรวม 6 จังหวัดซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.5 และ 4 ครับกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ 67 จังหวัดครับที่เหลือให้ปรับค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มขึ้นร้อยละ 2 โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 เป็นต้นไปครับทางนี้นะฮะกระทรวงแรงงานเองก็จะมีการนำเสนอเรื่องนี้ครับต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้มีผลบังคับใช้ต่อไปครับ อย่างไรตามครับคุณบุญสงฆ์นะครับทรัพย์ชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงานนะก็กล่าวว่า ภาพรวมครับการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำครั้งนี้ครับจะทำให้ลูกจ้างได้รับประโยชน์ทั้งสิ้น 3,760,697 คนครับแต่อย่างไรก็ตามครับนักวิเคราะห์เองก็มองนะว่าประเด็นของการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำครั้งนี้ครับก็ต้องติดตามนะเกี่ยวกับเรื่องราวของค่าครองชีพเรื่องของราคาสินค้าว่าจะมีการปรับขึ้นหรือไม่อย่างไรครับต้องติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดนี่เป็นเรื่องราวของค่าแรงขั้นต่ำครับที่มาฝากกันในวันนี้ครับ